หนูจะลงไปแล้วหนูอยู่อย่างเงี้ย
คิดว่าประมาณ 2.5 เดี๋ยวเรายก
อยู่อย่างเงี้ย แล้วหนูก็จะอยู่ข้างใต้นี้ อันนี้น้ำก็จะอยู่ข้างบนนี้ น้ำก็จะอยู่บนนี้ปุ๊บ แล้วหนูก็จะนั่งนั่งนั่งอยู่อย่างนี้ ข้างในบ่อ อย่างเงี้ย
ไม่นั่งนี้แค่นี้เคลียร์ ตึกเดียว แล้วก็มือลงนี้เลย มือลงสมาธิสมาธิสมาธิ
มันท่วมหัวหนูไหม
พอดีพอดีนั่นแหละ หลักการกั้นหายใจนะครับ ที่ดีที่สุดคือสมาธิ เกือบจะดีสุดเนี่ยคือความแข็งแรงแล้วก็สมาธิ สำคัญมาก สมมุติว่าคนกั้นได้น้อยๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าอยู่ดีอยากครั้งแรกกั้นได้นานเลยก็แค่เข้าใจวิธีมันก่อน มันก็จะเพิ่มบวกเป็นหลายวิเลยบางคนเพิ่มได้1 นาทีเลย หรือว่าเพิ่มได้แบบอย่างน้อย20-30 วิแน่นอนอะไรเงี้ยถ้าคุณแบบเข้าใจเรื่องสมาธิมันก่อน ไม่ต้องคิดอะไร แล้วแต่คนบางคนยกตัวอย่างนับเลขศูนย์ซ้ำซ้ำซ้ำบางคนยกตัวอย่างนับ ไม่ต้องคิดอะไรให้เยอะสุดขยับตัวให้น้อยสุดมันก็จะอยู่ได้นานมากๆครับผม
เหมือนไอบาสใช่ไหม
เออ เหมือนไอ้นั่นมันเหมือนแค่ว่าพ้นความทรมานแล้วก็มันก็ได้จุดมัน
ไอบาสคือทรมานมาก แบบที่สุดอะ แบบร้องขอชีวิตอะ
เพื่อนๆบอกเป็นมีสิทธิ์เป็นพันคนโอ้ไม่รู้นะ วันนั้นอีก6 เดือนนี่อีกยาวนานยังไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง
เมื่อกี้ยังบอกว่าเร็วแป๊บเดียว
ไม่มันทั้งเร็วทั้งยาวคนนั้นไอ้แบ็ควิ่งไปวิ่งมาดูมันกระเปกขาดิ
แล้วมันอ้อมหลังมา โดนแล้วหนี
คนตุงคิงตื่นทำ bye bye นะคะทุกคนฝนตกแล้ว นี่โชว์ก่อนแท้ดาม ผลงานของวันนี้
อ่ะอย่างน้อยวันนี้ก็ล้างถังเสร็จ จะได้อย่างน้อยมีอะไรถ่ายเคลื่อนไหวให้เพื่อนๆดูเล่นบ้าง
แป๊บหนึ่งนะคะ
สนุกสนุก
หนูสัญญากับอันนี้ไว้
ระวังระวังหัวแตก
ไปหาพี่แอนนา
เสร็จหรือยังคะ
พี่แอนนาสวัสดีค่ะ อุ้ยวันนี้สวยมาก
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะปิดเพลงยังไงอะ ทำเสร็จหรือยังคะ
เหมือนบาร์บี้เลยอะ
เหมือนบาร์บี้
Hi บาร์บี้
Hi Ken
โห Hi บาร์บี้
เสร็จหรือยังคะ
โหเซ็ตผมเซ็ตผม
สวัสดีค่ะ อุ๊ย
ดีครับ ดีครับ
เหมือนบาร์บี้ไหมคะ
เอาจริงนะผมสวยมากเลยนะ
สวยมาก
ผมแบบ
ยิ้มก็สวย
โอ้ดูแลสุขภาพผมยังไงครับเนี่ย
<laughs> สระผมค่ะ
สระผมค่ะ ได้ยินไหมคะ
<laughs>
พี่แน็กผิวออร่ามาก
คุณ เบื่อแมวหรือยังครับ
ยังค่ะ จะเบื่อได้ไงอ่ะ
เด็กทำไมมีคนถาม
ไม่ได้เก๊กไม่ได้เก๊กนี่เสียงปกติ
อ๋อ
ล้างเสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่ครับผมล้างเองตั้งแต่เริ่มก็ตั้งใจขัดมาก หลายชั่วโมงเลยครับ
อ๋อเข้าไปดูแล้วค่ะ เห็นขุงขิงล้างคนเดียวนะคะ
เขาอยู่แล้ว
เฮ้ยผมยืนกำกับอยู่
<laughs>
เสร็จแล้วพี่แอนนาดูสิ พี่แน็กมาช่วยตอนท้าย
อ๋อ
นี่เพราะว่าขัดใจขัดไม่ขาวสักที
มัวแต่ขายอะไรอ่ะ
นี่
ขายอะไรนะตักน้ำอ่ะ
ตักน้ำอุ๊ยได้ไปกี่ตักคะวันนี้
รวยเลยนะคะเนี่ย
<laughs> วันนี้ขายไปหลายตักมากแล้วก็ไม่รู้ว่าพลาดไปกี่ออเดอร์ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาตักให้ใหม่
อ่า
แบบใครที่ F ไปแล้วอย่าลืมส่งรูปด้วยนะคะ ส่งรูปแล้วก็ปิดยอดแรกให้ด้วยภายในเที่ยงคืน
อ่า
จริงจังเวอร์
วันนี้ได้กี่ร้อยล้าน
จริงจังเวอร์ ธุรกิจร้อยล้านตักน้ำ ขี้สีขาย
ตั้งหนามขีจีขายโอ้ เป็นตะรวยแหละ
แม่ พี่แน็กคะหนูมีศัพท์ใหม่น้ำพวกนี้เรียกว่าน้ำขี้สีก
ที่รู้อยู่แล้ว
ยูเซ น้ำขี้สีก
น้ำขีดสี
น้ำขีจี
น้ำขี้สีก
น้ำขีดสี
แมน น้ำขี้สีก
น้ำขีจี
เดี๋ยวนี้ขยันบอกภาษาลาว
บ่
อย่า
บ่ได้นะบ่
แมนทางนี้มันจังรอ
มันจังรอทางนี้มัน
แมน
บ่ได้
จังรอแต่ทางนี้ไม่ว่าทางไหนก็สวย
มันจังรอ แมน
อื
ปาด
มเดี๋ยวผมกำลังตั้งใจนะให้มัน
อะไร ศัพท์อีสานวันละคำมาหนึ่งสองสาม สงหลงเสงเหลง
ลองลองเซ็งเลย
แปลว่า
งึดงึดงัดงัด
แล้วคิดคำนี้ในหัวเหมือนกันเลยอ่ะ
มันเป็นงึดงึดงัดงัด
ร้องได้ งึงงึงงักงักไม่เป็นงึงงึงงักงัก
นี่เอาจริงเอาไปตากแห้งทำอาหารได้จริงนะเนี่ย
เอาละมีคนคิดแผนธุรกิจ จะเอาน้ำขี้สีกไปตากแห้งแล้วก็มาเฮ็ดเป็นกับข้าว
อ๋อบอ
โรยนะ
ห้วยนะ
โรยนะโรยนะเป็นกับเขา
กับข้าว
โอ้เป็นก็
กับข้าวแปลว่า
กับเขาแปลว่ากับข้าว
อาหารใช่กับข้าว
แปลว่าอาหาร
เจ็บคักยูแปลว่า <laughs> แปลว่าอะไร เจ็บคักยู
เจ็บคักยู
แปลว่า
เจ็บคักยูเขาบอกให้ผมไปตัดผมเถอะ
ตัดผมมันง่าย
แต่ตัดใจมันยาก
เก่งมาก
โอ้
นี่ มุกมันต้องอย่างนี้
เจ็บ
เจ็บคักยูแปลว่า
เจ็บมากอยู่
ต้องเจ็บอะไรอยู่แน่นอน
เจ็บมาก
ก็เจ็บเติบหนึ่งอะ
เจ็บเติบหนึ่งนี่เจ็บเลเว
เจ็บหลาย
เจ็บ
ลหนึ่งนะ
เจ็บเติบ เจ็บเติบแปลว่าเจ็บหลาย
เจ็บหลายค่ะ
เจ็บเติบ เกิบแปลว่า
รองเท้า
เอ้ย
ส่งแปลว่า ส่ง ส่งแปลว่าหยัง
ไอ้บ่ฮู้ ตรงไปว่าหยัง
กางเกง
ส่ง
กางเกง
ใส่ส่ง
ทรง
แมนใส่
ใส่ทรงจงกระเบน
ใส่ทรง
แอน
ใส่บักทรงทรง
ส่งส่งรองเท้า
เกิบ
เสื้อ
เสื้อเสื้อทรงเกิบ
แมน
เสื้อทรงเกิบ เสื้อทรงเกิบ
แมน ส่ง
เอ้ย
อีหยังอีกบัดนี้
ยังอีก อืม
ขึ้นก่อนขึ้น
เฮ็ดอีหยังอยู่
นั่งฟังเพลงอยู่จ้า
เฮ็ดอีหยังอยู่
นั่งฟังเพลงอยู่จ้า
อะไรนะ
คนอีสานเขาบอกม่วนเนาะ
ม่วนเนาะ
นั่งฟังเพลงอยู่จ้า ขึ้นข้ามก่อน
น้องซ้ำบอก
ถ้ากางเกงในอ่ะ
เกิบ อะไรนะลืมกางเกงแล้วกางเกงละ
ส่ง
ทรงมินิทรง
ไม่ใช่ถ้ากางเกงในอะไร
ทรง
ไม่ใช่
ส่งไหน
เอาดีๆก็ส่งใน
ส่ง
ทรงในทรงในทรงนอกทรงใน
แม่ส่งไหน
พี่มีสามทรง
พี่มีสามส่งในอ่ะมีแจ็คสัน
มีทรงบ็อกเซอร์
เออบ็อกเซอร์
ทรงในบ็อกเซอร์แล้วก็ทรง
ส่งในแล้วก็ส่ง
ทำไมเขาดูเป็นคนดีจังเลย
ส่งลิงก์มีคนบอกว่าส่งลิงก์
อืมส่งลิงก์ก็ได้
แมนส่งลิงก์
เฮ้ยมีแก้มวันนี้
พี่แอนนาสวยมากเหมือนบาร์บี้เลยค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวลอยได้หนิ
สวยมาก วันไหนหนูมานี่ชัวร์ๆหนูชวนพี่แอนนามาเล่นด้วย
อืมได้เลย
ชวนน้องสามด้วย
ชวนน้องสามด้วย
ได้ค่ะ
ให้นี่ ให้ นั่งขี้หมาไปได้ตรงที่ทับ น่ากลัวมากยกให้ออกมาเลย
เหยียบพี่หมา
อยู่ที่มา
ต้องฝึกเพราะว่าห้ามหมาขึ้น ให้น้องหมามันอ่านกันดู
อืม
เนี่ย ให้แอนนาเนี่ย
นี่แปลว่าอันนี้
อันนี้มาให้แอนนาเนี่ยมาสอนเราร้องเพลง
อืม
เพลงอีหยัง
ให้แอนนาสอนน้องสามกับเราร้องเพลง
ของเพลง
อย่างนี้
เป็นหยัง
เป็นอย่าง
เรื่องหยัง
เป็นหยังอันนี้
อย่างนี้
อีหยังอย่างนี้แปลว่ามวน
very good แน่นอน
อย่างงี้เลยนะ
จริง
อย่างงี้
หมอลำบอก
อีหลี
ๆจริงๆหมอลำใช่สอนหมอลำ
ได้
เขาเนี่ยเป็นคนร้องเพลงหมอลำเนี่ยเพราะนะแบบไม่มีผิดคีย์เลยนะแต่อย่าให้ร้องกลางๆนะโอ้โหนึกว่าสไลเดอร์เจ็ดสี เก่ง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 แซวเล่นแซวเล่น
ต้องมาแล้วต้องมาแล้วพูดขนาดเนี้ย เนาะ
วันเดียวคุณแอนน่าวันเดียวเท่านั้นนะก็คือ ร้องเพราะเลย
ได้ได้ค่ะ
จริง
จริงๆจริง
เราต้องร้องจริงเหรอคะ
ครูเก่ง
ๆแต่ว่าคือร้องอีสานเพราะอยู่แล้วถูกทุกคำเลย
ฟังออก
ไม่ร้องแบบเมโลดี้ถูก
อืม
แต่พอร้องปกติ แต่น่ารักเป็นสไตล์ของตัวเองนี่พี่เป็น FC เขายิ่งตอนเขาไปออกงานของช่องนะเราไปร้องบนเวทีโอ้ยืนกรี๊ดเลยข้างล่างนี่ยืนกรี๊ดกันแบบโอ้โหอย่างนี้เลย
อยากไปดูเลยอ่ะ
เพื่อนๆผมนี่ชอบมากตอนคุณไปร้องเพลงบนเวทีนี่เพื่อนๆนี่ผมเพื่อนๆผมนี่ให้กำลังใจกันสุดๆชีวิตอ่ะ
อยากไปดูเลยอ่ะ วิแต่หนูเห็นคลิปนึงน่าจะอยู่ตอนนั้นที่ไปใต้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ล่าสุด
เนี่ยเพื่อนบอกอย่างเพราะ
ใช่ ครั้งรู้ปะพี่คลิปนั้นอ่ะหนูอ่ะเลื่อน TikTok แล้วเจอแล้วหนูไม่รู้ว่าพี่แอนนาแต่หนูอ่ะหยุดดูเพราะว่าอุ้ยเขาดูแบบสวยออร่าแล้วก็แบบร้องเพลงแบบเพราะหนูก็เลยหยุดดูก่อนแล้วก็อุ้ยดูไปดูมาอ้าวพี่แอนนานี่นะ จริงออร่ามาก
ต่อไปพูดเรื่องจริง
เมื่อกี้เรื่องจริงไปแล้ว
อ๋อโอเคเก่งเก่งน่ารักน่ารักน่ารักก็คือเดี๋ยวให้มาสอนภาษา
ภาษาอีสาน
อีสานเพราะเราสอนภาษาอีสานไม่เก่งเขาสอนเก่งกว่า
ใช่ ใช่ผู้พี่แอนนาคือแบบ อีสานแท้ กระโต๊ะตอน
กระโต๊ะตอน
กับตัวตอนบ่มี
จากตำเนียงเนี่ยเราน่ะแท้กว่าอีก
พี่แอนนาไม่รู้จักคำว่ากระโต๊ะตอน
ไม่มีไม่มี
คือคัก
ไม่เที่ยว
คือคักแปลว่าแบบ คือแปลว่าอย่างคือ
ยูโนกระป๋อม
อืม
กระป๋อมโอ้ยตับเบสิก
เด็กๆนี่ เชือกไป
อุ้ยเดี๋ยว
สอยกระป๋อม
นี้กระป๋อมเป็นอันนี้แล้วเป็นสัตว์สงวน
เดี๋ยวนี้กระป๋อมเป็นสัตว์สงวนห้ามจับนะห้ามจับนะแอนนาห้ามจับกระป๋อมไปแล่กินนะไม่เอาแล้วนะ
แมน กระป๋อมเป็นสัตว์สงวน no no no
นี่ผมจำได้นะตอนเด็กนี่จับหางกระป๋อมฟาดกับโต๊ะเลยนี่ใช่ไหม เคยกินกระป๋อมไหม
ไม่เคย
แย่เคยกินไหม
ไม่เคย
ไม่เคยกินแย่
ไม่เคย
พี่นายเคยกินเหรอ
เฮ้ยเด็กๆกลัวมากกลัวมากที่ไปต่างจังหวัดไปล่องเรือกับพ่อเย่แล้วก็
โอ้ เฮ็ดหยังบัดนี้
เขา ไปดักแย่
อู้เคยเห็นคลิป
ดักแย่นี่ดักแย่พอแย่มันโผล่ออกจากรูเย่
มันแลนเร็วแท้
มันโป๊ะโดนล็อดคอไอเราร้องไห้
เอ้ามันคือมันแลนเร็วบ่แม่นบ่
ตัวเล็กแย่แย่ตัวเล็กๆตัวเท่านิ้วโป้งเราก็ร้องไห้
มันอยู่ในรู
อยู่ในลูกก็บอร้องไห้ทนบ่ไหวก็ขอไทยมาเลี้ยงที่บ้านเลี้ยงที่บ้านมันวิ่งบนหลังคาบ้านแล้วก็วิ่งตามไปจับมัน
เอา
กินแมลงแย่กินแมลง เลี้ยงไม่ยากเลี้ยงไม่ยากแต่ว่ามันวิ่งมันไม่ค่อยเชื่องพอไปเจอมันตอนโตมันไม่เชื่องแล้ว
เอา แต่ว่าอันเคยเบิ่งคลิปเขาไปหาแหย่แต่ว่าแบบมันแล่นออกจากหูปุ๊บเขาต้องเอาอะนะแห
ตะคุบ แห่ว่านมันก็ติด
เมื่อวาน ปุ๊บ
อืม
แห่
แหเมื่อวานปุ๊บแล้วก็ ไปคุบเอา
แต่นี่ถ้าเป็น
คือจับทัน
จับทันในแต่ก้อนนี้คืออย่างนี้เลยดักลงรูมันดักตรงรูมัน ดักรูมันเลยไปรูเราก็ไปเก็บเป็นเวลา
มันบ่ต้องคุดบ่
จริงๆเลยลองอ่านคอมเมนต์ดู
บ่ต้องคุดบ่
บ่ต้องขุดบ่ต้องขุด
อยู่บะอยู่ใส่
ขุดได้บางทีขุดก็เทน้ำลงไปขุดดูรูไกลๆกันแล้วก็ขุดแล้วก็เตรียมมือตะปบ
อีสานใต้
โอ้
ไม่จับแต่กบกับ เขียดไหม
easy easy
ของแท้ตัวนี้ตะกรุบ
มันได้ยินเสียงแอนนาเลย
เปิดเป็นยังคือไม่ได้ยิน
คุยภาษาอย่าง
ได้ยินยังครับ
<laughs> ได้ยินแล้วค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับผม ไว้เราไปกินแย้ด้วยกันครับ
บอ
ไปกินยัง
บอบอเด็ดขาด
แย้แล้วเวลาเขาก็ต้องทะลุนั่งมันออก
บอ บอ มากิน
คือนี่พาเอาไส้เอาแมลงเอาขี้มันออกปุ๊บแล้วก็ทะลุนั่งทะลุนั่งแล้วก็เอาไปคลุกเกลือทอดกินอร่อย
no บอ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 บ่เคย
เบย
ไอก็เป็นคนอีสานนะอยู่อีสานตั้งแต่เด็ก
บ่เคยกิน
ชวนไปกินแย่
แม่
แล้ว
เบิงผู้บ่าวชวนผู้สาวไปกินแย่
เออมันไปกินแย่หนึ่ง
อีสาน ตอนเด็กๆนะก็จะเป็น บ่อที่เขา
บอหยังล่ะ
บ่อหยังบ่อปลาที่เขาขุดไว้
บออ๋อเป็นสะ
ก็ไปตกปลาช่อนตกปลาปลาดุก
ซิดเขาห้องซิดเบ็ด
ตอนห้องติ๊กเบ็ดก็ไปปักเบ็ดตอนกลางคืนตอนเช้าก็เฮาก็ไปวอกไปเก็บเบ็ด
อ่า ไปยามเบ็ด ยามเบ็ด
ไปย่ำเบ็ดย่ำเบ็ดย่ำเบ็ด
แมนยามเบ็ด
อ๋อยามเบส
ไออันเพิ่นน่ะไปใส่เบ็ดไว้แล้วก็ไปยามตอนแรกตอนค่ำดึกๆยามไว้เป็นหมองเป็น
อ๋อ
แมนเพิ่นว่าจั่งซี้
ไว้เรา together ไปจับแย่
ได้ ได้บ่
แล้วแย่
ไปจับแย่ เดี๋ยวไอเป็นคนเคาะเคาะเอาเป็นคนตะปุ๊บ
บ่ เดี๋ยวสิเป็นคนนั่นให้น้ำ
ไอ้น้ำเดี๋ยวแอนนากระโดดตะคุบไอก็อยากเห็นสภาพอย่างนี้กระโดดตะคุบแย่มันเป็นภาพที่ไม่ค่อยจะได้เห็นหรอก
แมน อ่า อ่า
เนี่ยมาตะคุบ
แอนนาจะกระโดดตะคุบ ไม่ต้องลังเลถ้าลังเลไม่ได้ลังเลไม่ได้
ตะหุบ ห้าม
ตะคุบคือตะคุบ
ลังเล
ต้องตะคุบเลย
แมนตะคุบ
ตะคุบเลย
ตะคุบจังไดอาสาธิตสาธิต
ไม่บอกว่า
หนึ่งสองสาม
นี่
ไป
นี่พี่เทน้ำแล้วเราตะคุบตะคุบเนี่ยแย่แย่แย่
บออันนี้ให้น้ำอันนี้สิให้น้ำ
ฮะ
อ่าอ่าอ่า
ให้ น้ำ ให้น้ำให้น้ำ
แล้วเราเป็นคนตะคุบเราคุณพี่ให้น้ำพี่ให้น้ำเราเตรียมตะคุบนะแย่มาแล้วนะ
เออ
สองมือพร้อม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 มือฝ่ำไว้มือฝ่ำไว้พอแย่มาอย่าตกใจนะ
อย่างนี้บอก เออ
เฮ้ยนะยังอ่ะตะคุบตะคุบตะคุบแย่
ไม่กล้าจับ
ตะคุบตะคุบเนี่ยไปแล้วอดแดกแล้วเย็นนี้อดแดกแย่แล้วอดแดกแย่แล้ว
จับมันอ่ะ
อดแดกแย่แล้ว
ดู
โอ้ย
แย่พี่แน็ก
ตกใจ
พอแย่
หนึ่งสองสาม แต่คุมแย่แย่กับเป็นตะยานค่ะ
นี่ผมควงแย่ได้ด้วยนะ
นี่เป็นตะยานบ่
นี่ อีกยังนอนนอนอย่างควงแย่
ความสามารถ
คุณจากบอเป็นตะยาน
ควงแย่นี่
โอ้ยอย่ามาต่อย
พอไอตะคุบแย่คนอื่นตะคุบเสร็จลงมอแย่อันนี้ตะคุบตะคุบเสร็จปุ๊บควงแย่ควงแย่
โอ้ย แย่วิน
ควงแย่ นี่ควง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 แย่ควงแย่ควงแย่ให้
เย้เย้แอนนา แย่วิน
ทำให้แย่มันปวดหัว พอขึ้นมาเราไม่ทรมานมันเพราะว่าบางคนจับ จับงี้แย่จับงี้แล้วตีแย่มันบางทีมันดูแล้วมันหดหู่
อ๋อ
ใจแต่ว่าถ้าแย่ปุ๊บปั๊บแย่ปุ๊บเราควงควงควง
ถ้าสมมติควงแล้วมันไหลมันแลนเข่าเสือได้เฮ็ดจังได
ควง แย่มึนแล้วเนี่ยแย่มึนแล้ว
ถ้าสมมติมันแลนเข่าเสือเฮ็ดจังไดบัดนี้
แดงเข้าเสื้อก็ นี่ไงวะเอาไป เอาเลย อันนี้เล่นเยอะหรือกลัวจริงอ่ะ
หนูไม่กลัว <laughs> ขนลุก หนูไม่กลัวแต่หนูไม่สามารถจับมันได้
กลัวตุ๊กแกเหรอคะ
จริงๆ โอ้โหดูดิ
เหมือนจริงมาก
อ่ะจับได้แค่เนี้ย ดู อ่ะ เอาไหม เพื่อนบอกว่าเพื่อนสิเอาอันนี้ไปฝากคู่สาว
ไออยากรู้ ทำให้หน่อย
อยากหู ว่า
เขาเต็มใจคุยกับพวกเขาไหม
เอ้ยแอนนา ไอแนกเพิ่นอยากหูว่า เอื้อยอันเต็มใจคุยน้ำซุมเฮาอยู่บ่
อ๋อก็เต็มใจตัวเป็นหยังจะบ่เต็มใจ ฝากถามกลับแน่
คุยก็คุยน้ำอยู่
อืม
เป็นหยังจะบ่เต็มใจ
ว่าหยัง
คือคิดแบบนั้น
อัน เอื้อยแอนนาฝากถามว่าเป็นหยังคือบ่คือคิดว่าบ่เต็มใจคือคิดจังซั่นทำไมถึงคิดว่าอย่างไม่เต็มใจ
ก็ดูสภาพพวกเขา
เพิ่นว่าอันกระเบิงสภาพซุมเฮาอัน
อืม
มันเบิงสมบุกสมบันนะแม่
โอ้แอนนาคักกว่านี้อีก
พี่แอนนาบอกว่าพี่แอนนายิ่งกว่านี้อีก
เนี่ยตอนนี้เราอยู่อีสานนะ
อัน
มีแค่ด้วย
เพิ่นว่าตอนนี้เฮาอัน อยู่อีสานแอนนาสนใจสิมาอยู่บ่
ฝนตกบ่
บ่ตก
ไม่ตก
บ่ตกหรือบ่ฮู้
บ่ตก
ไม่ตก
อืม
อีดีบ่
อืม
เอื้อยอันนี้งามคัก
อุ้ยย่องอย่าย่องหลายแม่
งาม เอื้อยอันนี้งามคัก อ้ายอันนี้ก็ขี้เกียจค่ะ
กิ๊กไว้ก่อน
ถือใจ ถือใจนั่นนั่นนั่น นั่นนั่นเห็นอยู่บ่ นั่น นั่นนั่น เห็นแล้วบัดนี้ มันบ่มีฟิลเตอร์ มันบ่ได้ใส่ฟิลเตอร์อ้าย นั่น อ๋อ มันมีฟิลเตอร์หนาเนียนเพิ่นบ่มัก
เอ้า
บ่มีหน้าเรียว โอ้ย ตาใหญ่นิดนึงโอ้ยเอาลงหมด
นี่
เบิ่งความจริงที่ถูกเปิดเผย
อืม
อ่ะรอของแท้ 100%
ลดฟิลเตอร์บ่
หมดเลย 100% บ่มีเอาบัดนี้หมายถึงว่าเอาออกหมดแล้วบ่มีเลยบ่มีจักเปอร์เซ็นต์
100% บ่ยังแล้วบ่
แม่น บัดนี้เบิ่งเบิ่งควงแง่ควงแง่
เนี่ย
อุ้ยตกใจ
ก็ได้อยู่
ได้อยู่งามอยู่เฮางามเนาะ
ได้เยอะ
เอาเบิ่งนี่
เออ
ของแท้มันเป็นจังซี่
แม่นบ่ใส่ฟิลเตอร์ก็งาม เนาะ
อ๋อ
อีหลี
โอ้ ยุงหลายเด้อบัดนี้ ฝนตก หลาย
ไฟยุงลาย
หลาย บ่แม่นลาย
หลาย
ยุงลาย
พี่แน็กมีคำถาม ยางยะแปลว่าหยัง
ยังยะ รู้ รู้แต่ไม่บอก รู้เลย
แปลว่าอะไร
แต่ว่ายังยะ ยังยะ
ยางยะ
ยางยะ ยางยะ
ยางยะ
ยางยะ
ยางยะแปลว่าหยัง
ยางยะ
ยางยะ
มีช้อยไหม
ยางยะแปลว่า หนึ่ง อะลุ่มอล่าม สอง เยอะแยะ สาม เดินยาก สี่ เดินช้า
เยอะแยะ
บ่แม่น
ยางยะ
ตัดแล้ว อะลุ่มอล่ามไม่ใช่
เอา รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้ว
อะไร ระหว่าง
ยางยะ เดินช้า
ไม่ใช่ มีเดินช้าๆ สรุป เหลือข้อหนึ่งนั่นแหละ ก็คือเดินยาก ย่างยาก ยาก
ย่างยากก็ตรงตัว
แม่น
ก้าวยากยาก
ใช่
อ๋อ
ง่ายนิดเดียว
ย่างยาก
ว่ามัน
ก็สอบตก
อ๋อ มันอยู่มันยะ
แม่น
ย่างยาก
เอ้ย แอนนา อันคือว่าบ่ตกไปแล้วเด้อ บัดฝนมันตกแฮงละแม่
ฝนตกแล้วบ่
อันน่ะ
แม่น
เมษา พฤษภา กี่เดือนแล้วเนี่ย
เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎา 4 เดือน
4 เดือนนี่ไวจังหู
เร็ว เร็วค่ะ เร็วค่ะ
ยุงกัดตายแล้ว
ไปแล้วเด้อ
ขอบคุณค่ะ
มื้อหน้าเฮาสิได้พ้อกัน สักมื้อเฮาสิได้พ้อกัน
สักมื้อเฮาสิได้พ้อกันเด้อ สู้ๆ เด้อ พักผ่อนนำ
ขอบคุณค่ะ ไปอาบน้ำ